สุดยอดห้าสี่สุดยอดละ
ปหลวงห้าสิบสาม
ยอดเออ
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะตอนนี้ผมลงทำการแข่งขันไปแล้วหนึ่งรอบครับเพิ่งจบมัดมัดคะแนนนี่อุ่นๆร้อนๆเลยครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับอันสมาชิกที่ผมได้ลงก้วนวันนี้นะผมรู้สึกว่าวันนี้ผมได้สมาธิจากนักกีฬาทั้งสามท่านเพราะว่าเปิ้นนิ่งแล้วเขาก็เลยต้องนิ่งตัวครับเดี๋ยว แนะนำตัวยังเป็นทางการน้อยครับเริ่มจากปหลวงกันเลยครับผม
ครับพ่อหลวงกมลครับ
นะ จากปากกล้วย
ชมรม วัดปากกล้วยครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ท่านที่สองครับผม
ชัยวัฒน์ชมรมไม่สายครับ
แม่สายนะครับอาจารย์ชัยวัฒน์นะครับ
ธีรพลขัดศรีจากสมาคมกีฬาฟุตบอลจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
อุตรดิตถ์ครับอาจารย์ธีรพลนะฮะ
ครับผม ครับผม
ไหนดูคะแนนครับแต่ละท่านเท่าไหร่เอ่ย อันดับหนึ่งครับยังคงเป็นพ่อหลวงกมลครับห้าสิบสามนะฮะ
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
เจ้าต่อไปครับผมอันดับสองห้าสิบสี่นะครับแต้มเดียวนะครับ แล้วก็อาจารย์ธีรพลห้าสิบเจ็ดครับ
ธีรพล
ครับผม
แล้วก็อาจารย์ชัยวัฒน์หกสิบนะหลุดช่วงท้ายนิดเดียวนะครับ โอเคครับขอบคุณทั้งสามท่านครับผม
ฮอตบีฮอตบีเอาใหม่
เดี๋ยวเจอคอสบีกันใหม่ครับ
เดี๋ยวได้ลงละครั้บปี
โอ ครับเดี๋ยวมีพักกินข้าวกันสักน้อยแล้วก็เดี๋ยวจะลงไปเล่นรอบสองคอสบีต่อนะครับตอนนี้ผมถือว่ายังไม่สามารถเอาชนะพ่อหลวงได้นะก้านไปแต้มเดียวครับ โอ
ใคร้เป็นแชมป์วันนี้
โอ้ ผมแน่ใจเหมือนกันครับต้องรอดูข้อที่สองครับ นี่ครับ โอ้สำหรับวันนี้นี่ผมพยายามตั้งใจมากนะครับเพราะว่าอยู่ในก้นเดียวกับพ่อหลวงด้วย แล้วก็ พยายามทำคะแนนเบียด ขนาดพ่อหลวงเป็นลุดตั้งแต่สามเกตแรกนี่ แต้มเยอะมากครับแล้วก็มันไล่ตีขึ้นตรงท้ายแล้วก็แซง เอาชนะจนได้ครับแม่ สุดยอดครับ เอาครับตอนนี้เรามาดูบรรยากาศของรุ่นเล็กนะรุ่นเล็กคือต่ำกว่าหกสิบหกปีนะฮะ อือหือ เป็นนะ นี่ครับเป็นพังบางคะแนนกันเลยอะสุดยอดครับโอ้
คะแนนดีมาก
เกรดสิบเอ็ดแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ แต้มแต่ใดนี่อ๋อสี่สิบห้า
สี่ห้าสี่แปดสี่เก้า
สี่ห้าสี่แปดสี่เก้าโอ
ได้เย้อะกันหมด
<laughs> โอเคครับผมนี่
คนที่สี่ วันนี้เจ้าภาพแจกแต้ม
นี่เป็นธรรมเนียมของเจ้าภาพอยู่แล้วครับ
แจกแต้มแจกแต้ม เดี๋ยวจะหาว่าไม่มีน้ำใจ
นี่ ลายนี้
โอ้ลายนี่ครับ
น้ำหนักโอ้โห สุดยอดครับลูกนี้สวย อืม
นี่กะ นี่กะ แถวนั้นแหละลองไปอาจารย์เนี่ยเนาะ
อืมลายเดียวกับเจ้าภาพเลยเนาะ
เขาเจ้าภาพเลย
โอ้นี่ เอาครับ ดูบรรยากาศ ภาคเจ้านี่เขาดูน่าจะเป็นกลุ่ม ประเภทชายนะเดี๋ยว กลุ่มหญิงเดี๋ยวผม จะติดตามดูในคลิปต่อไปนะฮะ
หมุนตังหมุนตังหมด
มาดูกวนนี่พองแล้วครับ ผมก็คงจะเก็บภาพได้บันนักนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมจะต้องไปเตรียมตัวพักกินน้ำกินข้าวห้องต้องสักหน่อยเพราะว่า เดี๋ยวคอสบีนี่รู้สึกว่าจะต้อง มีสมาธิขึ้นแหมน้อยครับ วางสวยแล้วแต่ยิงบักเข้า นี่ฮะ ต้องใจพลังงานพอสมควรเลยครับ โอ้นี่ถนัดซ้าย โอ้โห โอ้โห ยิงแบบนี้ครับเด็ดขาดนะฮะ
ลุงตั้งได้ผมยิงเหรอ
<laughs> โอ้นี่ทีมนี้จากไหนครับนี่ เชียงรายโอ้โหสุดยอดนะลูกยิงตะกี้นี่ นึกถึงปอเพชรอัยลาเลยตั้งท่า โอเคครับโอ้โหเป็นไงครับ เป็นไงบ้างครับไอ้ป๊อต ยังดีอยู่เนาะ
ดีกูด
เยี่ยมอีกอะ
เลี้ยวขวาไปฝั่งนั้น งาม
นี่ฮะยอดฝีมือทั้งนั้นครับเชียงรายรายการนี้ก็ค่อนข้างจะมี ระดับท็อปๆของเชียงรายมาแข่งเยอะอยู่นะ ขุนตาล
กวนกวนนี่หวยหาแต่ เดิมพัน
<laughs> เปิดหมวกอย่างเดียวเราเนาะ นี่อันนี้ฟังเล่นให้มันจบเลยเนี่ยได้ไปเปิดหมวกกันเนี่ยนะ
มีแต่มือปืด
<laughs> อืม
ไอ้ที่มันตั้งมันเข้าไปแล้ว
ครับขออนุญาตใช้เสียงหน่อยครับ ชายคนที่สามสิบสี่นะครับคุณศักดิ์นรินทร์จากแม่จันนะครับ
มาดูก้วนนี้ครับโอ้ นี่ครับ ประธานตีซัก พดุงพงษ์นะฮะ นี่ น่าจับตาครับ น้ำหนักน้ำหนักน้ำหนัก ช่างมาเมื่อเช้าโอ้โหนี่ลายนี่สวยแล้วครับ โอ้ลายเดียวก็ผมนะผมเปิดสนามนี่แบบนี้นะครับมันมี มันมีเนินเบรกขึ้นน้ำเรียบร้อยแล้วกันเลี้ยวโอ้โห อันนี้เปิ่นฝึกมาแต่เขาค้นพบโดยบังเอิญ <laughs> เจ้าของสนามมาแล้วครับ
ถ้ากากบาทไปตรงนี้หน่อยครับ ปล่อยตัวได้เลยครับ
ลายนี่เป็นจะได้ครับลองดูครับ น้ำหนักน้ำหนัก โอ้ยสุดยอด
เข้าก็บอกเข้าออกหลังครับ
ลงโมงเลยนั่น โอ้โหสุดยอดครับ แต่มาอย่างดีเนาะ
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยโอ้แต่ว่านี่ เปิดหมวกกันตอนท้ายนี่แต้มทำได้เยี่ยมมากเลย เบาไปหน่อย นี่ฮะ
เบากับเบา
ครั้งที่สอง อ่า มาครับครั้งที่หนึ่งโอ้โหพ้นมุมก่อน โอ้ยังโชคดีครับ แต่แบบพ้นมุม เนี่ย การได้มาถ่ายคลิปวิดีโอนี่มัน จะได้เห็นสังเกตช็อตยากๆแล้วก็เทคนิคต่างๆของ โปรแต่ละคนนี่ นี่ฮะ เราจะได้เรียนรู้จากการดูเนี่ยนะฮะ การวางแผน ต้องคุณย่ำจบเดี๋ยว เยี่ยม
จบแล้วยังครับ
จบแล้วครับ
เท่าไหร่ครับ
จำไม่ได้แล้วครับห้าสิบกว่านี่นะครับ
คนเก่งแม่ใจอาจารย์ชัยจี้ฟก
จำไม่ได้แล้วครับห้าสิบกว่านี่ครับ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวเขาจะไปปะกันหนองเลงทราย ปะป้ามหัวเลยผมจะตัวมาให้ได้เลยสำหรับประธานตีซักนี่ขาดมาได้นะเกม G โฟ วูดบอล ต้องปะต้องปะ โอ้ลายนี่ อืมออกหลังธงแดงนิดนึง อ่ะเดี๋ยวช็อตนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไป ดู กวนหญิงกันสักหน่อยนะฮะเนี่ยดูประธานตีซักสักช็อตหนึ่ง ก่อนที่จะพักกินข้าว
ผมได้ดู ขอใช้สนามนะครับ
ขนาดเส้นนี่นะครับ เนี่ยตะกี้ผมก็คิดมันแนวนี่เลย แต่เวลาทำมาได้มันออกขวานะสนามนี่ผมจบประมาณห้าหรือหกนะฮะ เสิร์ฟมานี่ออนด้วยนะฮะ ดูแบบหนึ่งช็อตครับ สำหรับรายการนี้นะครับ ทุกเกต ที่สามารถยิงเกตอินวันได้มีเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทนะฮะ ทุกเกตเลยนะฮะที่เป็นตัวไอนะฮะใครทำได้นี่ หนึ่งพัน บาท ใครยิงเข้ากี่คนก็เอาไปหารกันเองนะฮะ เดี๋ยวไปดูก้วนยิงกันสักหน่อย แล้วก็ จบก้วนหญิงแล้วเดี๋ยวผมจะพัก เข้าห้องน้ำกินน้ำกินท่า แล้วก็เตรียมตัวรับมือ ไปสู้กับปหลวงใหม่นะฮะปหลวงกมลเอาน้ำผมหนึ่งแต้มใน สนาม เอ นะฮะ นี่ นี่สนามนี่ยาวมากเลยนะครับ จบเป็นห้าเป็นหกนะผมเสิร์ฟ ออกซ้ายออกขวานะฮะ อุ้ยชนเสานิดเดียวครับ โอเค <laughs> ง่ายไปไหม <laughs> จอขนาดนี้นะโหสุดยอดวางได้สวยตะกี้โอ้ลูกนี้เลี้ยว นิดเดียว โอเคมาดูช็อตนี่พ่อง เนินสวยๆนะครับ คล้ายๆกอล์ฟเลยนะฮะ ลูกนี้วางขึ้นเนิน โอ้ได้ยิงหลังครับ อ่า มุมนี้มั้งครับป้อมหัวจะเอาตั้งใดมั้งละ เยี่ยม เยี่ยมโอ้โห อย่างนี้ยังได้วางก่อน มุมมันแคบไป เยี่ยม เยี่ยมโอ้โหแม่นแม่นดึงนั่นนะครับ อ่ะสองสนามเนี่ยผม จับช็อตยิงฮะ เยี่ยมโอ้โหมันยังไม่มีใครพลาด วาง สวยครับ
ยินสี่ สองมีสามอ่ะกระเทยนะมาพอแน่นี่ สองสามให้เออไม่ยายทนอ่ะ
วางก่อนหนึ่งจังหวะ วางอีสวยงามมากครับ ยิงง่ายครับ
สามกับสี่กะ กับมาสี่แล้วตะกี้มันมาสองออกสามที่สี่ที่ห้า
เยี่ยมครับอ่า
ดีดีหากมันมาหากมันมาขึ้นสูง
เป็นได้พ้องครับ โอโอเคนะครับนะครับ ครับ ครับ <laughs>
ท้ายก็สาวท้ายเบา
โอ้